สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาเพาะเมล็ดผักกาดเพาะต้นกล้านะคะ แล้วก็พาปลูกด้วยค่ะ แยกต้นกล้าลงปลูก บางคนอาจจะ ยังแยกไม่เป็นปลูกไม่เป็นนะคะ แต่ว่าการเพาะเมล็ดผักกาดนี่ง่ายที่สุด มือใหม่ก็ทำได้ปลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยปลูกผัก วันนี้ลองมาปลูกดูนะคะ ง่ายๆง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาดินเพาะต้นกล้าร่อนให้ละเอียดหน่อยนะคะ แต่อันนี้เป็นดินปลูกแล้วล่ะ ถ้าจะเพาะต้นกล้าก็ร่อนออกมาอีก อันนี้มันมีส่วนหยาบๆอยู่ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ดินก็ควรจะละเอียด เมล็ดผักของเราก็จะได้งอกง่ายๆ อันนี้ป้ากิ๊กจะไม่โรยให้ดูนะคะ เพราะว่า เพาะไว้แล้ว อันนี้ก็คือ2คืนค่ะ เอาดินใส่ ในกระบะของเราก็ไม่ต้องลึกมากต้นกล้า ปลูกไม่กี่วันเพาะไม่กี่วันเราก็จะแยกเขาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ครึ่งกระบะแค่นั้นแหละ กระบะของเราก็จะมีรูอยู่ตรงก้นอย่างนี้ เราก็หาอะไรใส่สักหน่อยปิดไว้ เปลือกมะพร้าวสับหรือว่าฟางก็ได้นะคะ ก็เอาใส่ไป ใส่ดินแล้วก็โรยด้วยเมล็ดผักกาด อันนี้เป็นเมล็ดผักกาดที่ป้ากิ๊กเก็บจากสวนไว้ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็เอาไว้ปลูกได้ แล้วก็โรยโรยแล้วก็กลบดินบางๆสักนิดนึง รดน้ำแล้วก็ใช้ถุงนี่นะคะ ปิดไว้ หาแผ่นไม้อะไรยาวๆทับไว้ กันข้าวปลิว เปิดรดน้ำเช้าเย็นค่ะ 2คืนผ่านไปก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ งอกออกมาแล้วคือ2คืน ทีนี้ พองอกออกมาพ้นดินอย่างนี้นะคะ เห็นเหลืองๆเนี่ยก็คือ ใบเขาจะโผล่ขึ้นมาแล้วต้น รากอยู่ข้างล่าง แต่ยังไม่มีลำต้น ส่วนใบก็จะโผล่ เราก็เอาออกแดดรำไรนะคะ แดดรำไรก็คือหาอะไรปิดสักหน่อย อาจจะเป็นฟางก็ได้บางๆนิดนึง อย่าใส่หนาค่ะ เอาบางๆนะคะ ออกแดดรำไร เดี๋ยวก็จะโผล่ขึ้นมาเองค่ะ แดดรำไรสัก2วันนะคะ อย่าให้นานเกินนั้น ต้นจะยืด พอสัก2วันใบจริงเขาโผล่ขึ้นมา นิดๆ เอาออกแดดจริงๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่1 ทีนี้มาดูต้นที่เขาโตขึ้นมาหน่อยนึง พอเปิดแล้วตรงนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ วางฟางแล้วก็พอละ รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมแดดรำไร ถ้าไม่มีแดดรำไรก็ใต้สแลนก็ได้นะคะ ไม่มีสแลนก็แดดรำไรอย่างเดียวนี่ค่ะ อันนี้เกือบจะยืดละเพราะว่า ไม่ได้แดดทั้งวัน แดดช่วงบ่ายๆนิดเดียวที่จริงแดดทั้งวันได้แล้วค่ะช่วงนี้ออกทั้งวันแล้วเมื่อวานก็ออกทั้งวันแล้วค่ะ ก็จะมีใบ จริงโผล่ละ นี่ค่ะเห็นไหม ใบจริงออกมาละ เราก็วางกลางแดดได้เลยนะคะให้แข็งแรง การเพาะต้นกล้าวิธีนี้คือไม่ต้อง ไปกังวลว่ากี่วันกี่วันเราเอาการเจริญ เติบโตของเขาเดี๋ยวดูอีกขั้นตอนหนึ่งอีกระยะหนึ่งก็คือ นี่ค่ะอันนี้แยกปลูกแล้วแยกไปปลูกบ้างแล้ว ให้โตอย่างนี้นะคะ มีใบเยอะๆอย่างนี้ใบใหญ่ๆอย่างนี้ 3-4 ใบขึ้นไป หรือว่าจะโตกว่านี้หน่อยก็ได้เราไม่ต้องซีเรียสละถ้าเพาะในกระบะอย่างนี้แต่ถ้าไปเพาะในถาดหลุมนะคะ เกิน7วันเกิน10วันต้องรีบเอาออกรากเข้าไปขดอยู่ตรงก้น ถาดหลุมแล้วก็จะทำให้ต้น ไม่โตค่ะแคระแกรนอย่างมากก็ไม่โตอย่างนี้นะคะ ป้ากิ๊กเพาะไว้กระบะหนึ่งเอาไม่ได้ยกมามันจะต้นเล็กๆเล็กอย่างนี้ค่ะเล็กอย่างนี้ ทีนี้เราก็เป็นกังวลแล้วเมื่อไหร่จะได้ย้ายสักทีเมื่อไหร่จะได้ออกจากหลุม เอาไปปลูกก็ทำให้เราเนี่ย กังวลไม่มีเวลาปล่อยไว้ก็แคระแกรนเพราะฉะนั้นเพาะอย่างนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้ก็วันไหนก็ได้ที่เราว่างแล้วค่อยๆเอาออกปลูก เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ ง่ายมากๆเลย วิธีปลูกก็คือหากระบะมาหากระถางทรงไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้เจาะรูให้ระบายน้ำดีๆแล้วก็วางเปลือกมะพร้าวสับ หรือว่าฟางก็ได้ค่ะ กันดินไหลออกไปแล้วก็ เป็นที่ระบายน้ำด้วย วางแค่ปิดตรงรูแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินลงไปเลย ดินก็สักประมาณสักเศษ3/4ของกระถาง คงหมดนี่พอดีค่ะ อย่างนี้นะคะ รดน้ำก่อนก็ดีค่ะเวลาปลูกนะ จะง่ายกว่า ดินจะแน่นกว่า อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ แยกออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องอะไรตักหรอกมือนี่แหละแยกออกมาเลยเนี่ย ดินของเราร่วนซุย ปรุงดินได้ดีนะคะก็แยกออกมาอย่างนี้ แล้วก็แยกปลูกทีละต้นหาต้นที่แข็งแรงต้นเล็กๆเราก็ไม่เอานะคะทิ้งไป ผักกาดนี่ เมล็ดเขาเยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่ว่า ไม่แพงปลูกง่ายๆเพราะฉะนั้นต้นเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ ปล่อยไปเลย เอาสัก3แถว ผักกาดอันนี้เป็นกวางตุ้งดอกค่ะ เอาไว้กินดอกแต่ถ้าเลี้ยงดีๆนะต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ต้นสูงต้นใหญ่ ก้านใหญ่อวบ ถ้าปลูกดีๆสัก4ความยาวสัก4แถว ประมาณนี้ เวลาปลูกเสร็จนะคะจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ว่าปลูกแล้วทำให้ต้นเขา ไม่โทรมไม่เหี่ยวไม่เฉา ติดเร็ว เราก็จะมี เคล็ดดีๆเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับเป็นเคล็ดลับนะคะ จากประสบการณ์เนาะ จากที่เราเคยปลูกเมื่อกี้เคยปลูกแล้วก็ ทำอย่างที่ปลูกเนี่ยเขาจะติดเลยค่ะ ไม่เหี่ยวไม่เฉา อันนี้ก็เอาฟางใส่เหมือนกัน คนชอบปลูกผักนะคะวันไหนไม่ได้ปลูกผักนอนไม่หลับละ จะต้องปลูกให้ได้ไม่มากก็น้อย บางทีทั้งวันไปธุระมาไม่ได้ปลูกผัก ค่ำๆมืดๆย่องลงมาละกินข้าวเสร็จ ปลูกสักหน่อย <laughs> อะไรก็ได้ค่ะ ให้ได้แยกปลูก เป็นอะไรที่ว่าเหมือนกับเป็นยาเสพติดเลยคนปลูกผัก ขนาดคนอยู่เมืองนอกไม่มีที่ปลูกนะคะอากาศหนาวเย็นเขายังปลูกในบ้าน <laughs> โอเคนะคะทีนี้เคล็ดลับไม่ถึงกับเป็นเคล็ดลับนะเอาเคล็ดดีๆก็แล้วกันเนาะ ใช้ดินนะคะ ดินไม่ผสมอะไรเลยค่ะดินละเอียด ดินดำๆของเรานี่แหละเอาร่อนเอาเศษอะไรออกให้ละเอียดยิบเลยไม่ได้ผสมอะไรค่ะ เอามาโรย รอบๆบริเวณโคนต้นเขา เนี่ยให้กระชับไว้ ให้เขาห่อหุ้มไว้ค่ะ เพราะว่าดินที่เราปรุงเนี่ยปลูกบางทีหลวมๆบางทีข้างล่างป้ากิ๊กเป็นดินที่ใช้แกลบค่ะ แกลบสัก 2-3 ส่วนใส่ดินไปส่วนเดียวเวลาเอามาปลูกก็จะหลวมก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะ วิธีที่ เอาดินแน่นๆของเราเนี่ยดินละเอียด มาพอกไว้อย่างนี้ เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็จะแน่นนะคะ ก็จะทำให้ต้น กล้าของเราเนี่ย ตั้งตัวได้เร็วมาก ไม่เหี่ยวไม่เฉา โอเคอย่างนี้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รดน้ำตามอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญนะคะห้ามตากแดด แดดรำไรก็ยังไม่เอานะคะ ในร่มเลยค่ะ ตั้งในร่มเย็นๆเลยชายคาใต้ต้นไม้ ที่แสงแดดไม่ค่อยจะส่องถึง2 วัน 3 วันแข็งแรงดีค่อยออกแดดรำไร แดดรำไรสักอีก 2-3 วันทีนี้ก็แดดจริงไปตลอดเลยค่ะ ตั้งตรงไหนก็ได้ที่มีแดดจัดๆพอแข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะยกอีกถาดหนึ่งที่ปลูกไปแล้วมาให้ดู อันนี้ปลูกได้2 วันแล้วค่ะ เห็นไหมคะ2 วันละ ไม่เหี่ยวไม่เฉา อีกสัก 2-3 วันป้ากิ๊กก็จะออกไปตั้งกลางแดดแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในร่ม แล้วก็จะออกแดดรำไรใต้สแลนละ 2-3 วันก็ทีนี้แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ เขาชอบแดด แล้วก็จะทำให้โตเร็ว อันนี้คือกวางตุ้งดอกนะคะกวางตุ้งอย่างอื่นก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งอะไรก็แล้วแต่ ปลูกลักษณะเดียวกันอย่างนี้นะคะก็จะทำให้ผักของเรานี่โตเร็ว เป็นไงคะสำหรับคนที่ไม่เคยปลูกผักก็ปลูกได้ปลูกง่ายๆอย่างที่ป้ากิ๊กพาทำ ก็ลองไปปลูกดูหัดปลูกดูนะคะ พอผักงามก็จะทำให้ติดใจแล้วอยากจะปลูกผักอีกแล้วจะได้มีผักอินทรีย์ไว้กินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ